สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากตู้ของอายากาศเนี่ยเขาได้ประกาศตัวละคร4ดาวที่จะมาอยู่ในตู้แล้วใช่ไหม แล้วก็อย่างที่เห็นว่าโรซ่าเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ในตู้เหมือนกัน ผมก็เลยอยากจะใช้พื้นที่ของคลิปนี้เนี่ยแนะนำตัวละคร Rosaria ซะเลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Genshin Impact ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ Rosaria เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ทำได้หลายอย่างมากๆ แต่สิ่งที่ Rosaria ทำได้เนี่ยโดยรวมมันไม่ได้ถือว่าโอเวอร์มาก แต่มันก็เป็นตัวละครอยู่ในมาตรฐานที่ดี และค่อนข้าง balance สมกับเป็นตัวละคร4ดาวปกติตัวหนึ่งเลย playstyle ที่ Rosaria พอจะเล่นได้เนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบนะครับ นั่นคือ Main DPS แล้วก็ Sub DPS โดยผมจะขออธิบายหน้าที่หลักๆของ Rosaria สาย Sub DPS ก่อนก็แล้วกันนะ Rosaria ในตำแหน่งนี้เนี่ยจะมีอรรถประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะมาก ประโยชน์อย่างแรกที่ Rosaria สามารถทำให้กับทีมได้เนี่ยก็คือการปั่นพลังงานครับ เนื่องจาก skill ธาตุของ Rosaria เนี่ยมันมี cooldown ที่สั้นมากๆเลย มันก็เลยทำให้ Rosaria เนี่ยสามารถกด skill เพื่อปั่นพลังงานได้บ่อยมากๆ แถม skill ธาตุของ Rosaria เนี่ยมันเป็น skill ที่เอาไว้เข้าหาศัตรูด้วย การใส่ Rosaria มาในทีมเนี่ยมันก็เลยช่วยให้ทีมของเรามีความคล่องตัวมากกว่าเดิมด้วย ประโยชน์อย่างที่ 2 ของ Rosaria ก็คือการแปะธาตุน้ำแข็งครับ โดยการแปะธาตุน้ำแข็งของ Rosaria เนี่ยจะมาจากการกดใช้ ulti ซึ่ง ulti ของ Rosaria เนี่ยมันจะทำการแปะธาตุน้ำแข็งเป็นวงกว้างครับ โดยมันอาจจะไม่ได้กว้างเท่ากับของการยูนะครับ แต่มันก็อยู่ในระดับที่ใช้งานได้อะไม่ได้แย่มาก ซึ่งแน่นอนว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันสามารถ combo ได้หลายธาตุมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น combo ละลาย combo นำไฟฟ้า หรือจะ combo แช่แข็งเนี่ย Rosaria ก็ถือว่าทำหน้าที่พวกนี้ได้ค่อนข้างดีเลยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Rosaria เนี่ยเขาใช้พลังงานธาตุในการกด ulti แค่ 60 หน่วย ซึ่งถือว่าใช้ไม่เยอะครับ มันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการวน ulti มาก ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีข้อจำกัดในการจัดทีมที่ไม่ค่อยเยอะมากด้วย ประโยชน์อย่างที่ 3 ก็คือ Rosaria เนี่ยสามารถ buff อัตราคีให้กับทีมได้ครับ ซึ่งตัวละครที่สามารถ buff อัตราคีให้กับทีมได้เนี่ยมันมีน้อยมาก มันก็เลยทำให้ความสามารถนี้เนี่ยดู rare มากๆเลยสำหรับตัวละครทั้งหมดในตอนนี้ แต่ถ้าถามว่าการ buff อัตราคีของ Rosaria เนี่ยมันมีผลกับทีมมากขนาดนั้นไหม ผมก็ต้องขอตอบว่ามันไม่ค่อยมีมากเลยครับ เพราะว่าความสามารถในการ buff อัตราคีให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันจะ buff อัตราคีแค่ 15% จากอัตราคีทั้งหมดของ Rosaria ครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ปั้นอัตราคีของ Rosaria สูงมากเนี่ยความสามารถนี้มันแทบจะเห็นผลน้อยมากๆเลยก็ว่าได้ ความสามารถอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับของหวานมากกว่าอาหารจานหลักอะไรประมาณนั้น โอเค ทีนี้เราลองมาดู Rosaria ในฐานะ Main DPS กันต่อ Rosaria สาย Main DPS เนี่ยส่วนใหญ่ที่เห็นกันบ่อยๆเลยเนี่ยมันจะมากันใน 2 รูปแบบนะครับ นั่นคือ Main DPS กายภาพ และก็ Main DPS Phys Carry สาเหตุที่ Rosaria เล่นเป็น Main DPS ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าการโจมตีปกติของ Rosaria เนี่ยมันไวมากๆเลยครับ และการชาร์จโจมตีของ Rosaria เนี่ยมันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แรงใช้ได้เลยนะ แถม Rosaria ยังมี skill ธาตุที่เอาไว้เข้าหาประชิดศัตรูได้ง่ายขึ้นด้วยทำให้ Rosaria เนี่ยสามารถไล่ตีตูดพวกศัตรูได้แบบไม่ขาดตอน กลุ่มดาวบางอันของ Rosaria เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเอื้อให้ Rosaria เล่นเป็น Main DPS ด้วยนะ ด้วยสาเหตุเหล่านี้เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ Rosaria พอที่จะเล่นเป็น Main DPS ได้นั่นเอง อย่างที่เห็นครับว่า Rosaria เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถค่อนข้างหลากหลายมากๆ แถมเป็นตัวละครที่เล่นง่าย และมีข้อจำกัดในการเล่นไม่ค่อยเยอะมากด้วย และ Rosaria เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีอาวุธและก็ artifact ให้เลือกใช้เยอะมาก ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าอยากจะปั้นและเอาไปใช้งานแบบไหน แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนใช้งานจริงๆเนี่ย Rosaria มันก็ไม่ได้ถือว่าดีจนเวอร์นะครับ Rosaria เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง balance มากๆ ในฐานะตัวละคร 4 ดาว ถ้าให้ผมพูดตรงๆก็คือ Rosaria เนี่ยมันมีหน้าที่ที่ไม่ค่อยต่างกับเคย่าเลยครับสองตัวนี้เนี่ยมันคล้ายกันมากๆเลย ตัวละครตัวนี้มันก็เลยจำเป็นสำหรับบางคนเท่านั้น ถ้าเราปั้นการยูไม่ก็เคย่าอยู่แล้วเนี่ย เราก็อาจจะไม่ต้องปั้น Rosaria ก็ได้ แต่ถ้าใครจะปั้น Rosaria ไว้ใน ID เนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์กับทีมค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่าจะปั้นหรือไม่ปั้น โอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย